ตำนานขนมไหว้พระจันทร์กับการล้มล้างราชวงศ์ของจูหยวนจาง ปฐมกษัตริย์ราชวงศ์หมิง ในปลายราชวงศ์หยวน ซึ่งเป็นราชวงศ์ของชาวมองโก ซึ่งปกครองจีนมามากกว่า 90 ปี ราชวงศ์หยวนนี้มีปฐมกษัตริย์คือ กุบไลข่าน ซึ่งสามารถโค่นล้มราชวงศ์ซ่ง และสามารถยึดครองดินแดนจีนได้ทั้งหมด กุบไลข่านได้ประกาศตั้งราชวงศ์แบบจีนขึ้นอย่างเป็นทางการ โดยในช่วงตั้งต้นมีการตั้งกรุงปักกิ่งเป็นเมืองหลวง ซึ่งในสมัยนั้นชื่อว่าเมืองต้าตู ทรงตั้งความหวังจะเป็นกษัตริย์ที่ดี จึงปกครองอย่างสุขุมรอบคอบ เอาใจใส่ประชาชน จึงสามารถชนะใจชาวจีนได้ และเป็นจักรพรรดิมองโกพระองค์เดียวที่ชาวจีนยอมรับ โดยหลังจากสิ้นยุคของกุบไรข่าน ก็ไม่มีกษัตริย์มองโกพระองค์ใดเด่นเหมือนพระองค์อีก ต่อมาจึงมีการพยายามโค่นล้มราชวงศ์หยวนอยู่ตลอดเวลา โดยฮ่องเต้ของราชวงศ์หยวนส่วนใหญ่จะครองราชย์ได้ไม่นาน เพราะมีการแย่งชิงอำนาจกัน สาเหตุก็เนื่องมาจากที่ชาวมองโกนั้นไม่มีกฎแน่นอนเกี่ยวกับการสืบราชบัลลังก์ จวบจนกระทั่งในยุคสมัยฮ่องเต้ จักรพรรดิหยวนฮุ่ยจง หรือซุ่นตี้ ฮ่องเต้พระองค์สุดท้ายของราชวงศ์หยวน ในยุคนี้ได้มีความวุ่นวายเกิดขึ้นมาก เกิดภัยพิบัติขึ้นหลายที่ ชาวมองโกต่างกดขี่ข่มเหงและทำร้ายชาวจีนอย่างโหดเหี้ยม และเพื่อควบคุมดูแลชาวจีนอย่างใกล้ชิด ชาวมองโกจึงส่งทหารของตนไปประจำอยู่ในบ้านของชาวจีนครอบครัวละหนึ่งคน ซึ่งทหารมองโกเหล่านี้ยังก่อกรรมทำชั่วทำให้ชาวจีนขุ่นเคืองใจเป็นอย่างยิ่ง ต่อมาชาวจีนจึงเริ่มมีการก่อกบฏกันขึ้นทั่วไป โดยกลุ่มกบฏกลุ่มหนึ่งที่สำคัญคือ กลุ่มของจูหยวนจาง ซึ่งต่อมาก็คือปฐมกษัตริย์ราชวงศ์หมิง หมิงไท่จู่ โดยด้วยความช่วยเหลือของหลิวป๋อเวิน กุนซือคนสำคัญของจูหยวนจาง ได้คิดวิธีหนึ่งเพื่อเป็นการโค่นล้มเหล่าทหารหยวนลง นั่นคือในช่วงประเพณีไหว้พระจันทร์ ซึ่งเป็นประเพณีในฤดูใบไม้ร่วง ในวันเพ็ญเดือน 8 ของชาวฮั่น ให้นำกระดาษเขียนข้อความและนำสอดใส่ไว้ในขนมไหว้พระจันทร์ นัดแนะให้ชาวฮั่นออกมาจากบ้านของตน เพื่อลงมือสังหารทหารมองโกที่ประจำอยู่ที่บ้านของตน อย่างพร้อมเพรียงกันในวันเพ็ญเดือน 8 ในขณะเดียวกัน จูหยวนจางก็สามารถยกทัพบุกถึงนครต้าตู เมืองหลวง ส่วนฮ่องเต้หยวนซุ่นตี้เห็นว่าไม่สามารถจะรับมือได้ จึงพาเหล่าพญาติและชาวมองโกหนีออกนอกด่านไปอยู่ที่เมืองซ่างตู เป็นการสิ้นสุดราชวงศ์หยวนที่ปกครองประเทศจีนมาเป็นเวลากว่า 90 ปี เพื่อเป็นการฉลองและรำลึกการกอบกู้แผ่นดินที่ประสบความสำเร็จ ประเพณีรับประทานขนมไหว้พระจันทร์ในวันเทศกาลดังกล่าว จึงมีการสืบทอดกันตลอดมาจนถึงปัจจุบัน สุดท้ายนี้สำหรับผู้ที่ชื่นชอบเรื่องเล่าจีน ประวัติศาสตร์จีน อย่าลืมสนับสนุนเราโดยการกด Subscribe Like Share แล้วกดติดตามช่อง Chinatalks และแฟนเพจ Chinatalks กันด้วยนะครับ